ดึกน,น้อมใจหยุดนิ่งกลางระเด็บหลวงปู่แลพูกปราบมารกันนะจ๊ะระเด็บหลวงปู่พระพูกปราบมารามาที่ต้องปราบมารระว่ามารเป็นพู้ขัดขวาง การทำความดีของเรามมนุษยชาติสรพสัตว์ทั้งหลายถ้าจะทำความดีเนี่ยเขาจะขัดขวางไม่ให้เราสามารถทำความดีได้ไม่ว่าจะทำทานรักษาสีลทเจริญภาวนาเป็นต้นพยายามจะกันสุดฤทธสุดเดชเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังสนับสนุนส่งเสริมให้เราทำความชั่วให้เราได้ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ให้ลักทรัพย์คดโกงอะไรต่างๆแล่านั้นให้ปละพพืชผิดในการมให้พูด สอสเสียดแล้วก็ทะเลาะกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจอ้อไปเป็นสาระแก่นสารนะให้เราทั้งสูบทั้งเสพสิ่งมึนเมาให้เราได้ติดข้องอยู่ในอบายามุกเป็นต้นนะจ๊ะให้เรามีความเห็นผิด จากความเป็นจริงคิดผิดพูดผิดทำผิดประกอบการงานที่เป็นมิจฉาอาชีวะขยันในสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงามแล้วก็หายใจเราจดจ่อในสิ่งที่ไปเป็นส,รนสาระแกานสอนหรือ แตาทำสมาธิก็แบบมิจฉาสมาธิที่ไม่มีโอกาสรู้เรื่องราวความไม่จริงใงชีวิตอีกทั้งเอาความไม่รู้หรือาธาตุปิดธาตุบังเนี่ยมาห่มเห็นจมคิดรู้อะไรต่างๆสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งตัวเราเนี่ยไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แถมตรึงไปติดไอ้สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นให้เราแก่ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยให้เราตายที่ย่อๆยยวะมาน้าฝูงแล้วก็เตรียมโปรแกร,รมลองรับ คือถ้าทำบาปอย่างนี้ขาชัดก <c oughs> ็จะมีพบของอบายเยาภูมิลองรับมหานร,รกอุสตะนรกยม,มโลกเปรตสุรกายสตรเลฉานเป็นต้นพบของอบายทุกติภูมิคอยลองรับ โดยเอาบาปจักทิเทเขาใช้บังคับสบรรพสัตว์ทั้งหลายได้เอาไปประกอบเป็นพบภูมิรองรับประกอบกายใหม่ขึ้นมาให้เหมาะกับพบภูมิแห่งความทุกข์ทรมานประกอบเครื่องท่านทรมานต่างๆแล้วปิดบังมาให้มนุษย์เนี่ย ไปรู้ไปเห็นเรื่องนี้จะได้ไปเชื่อว่านรกมีจริงผลแห่งบาปมีจริงหรือวิบากกรรมมีจริงแก็ผิดเป็นชั้นชั้นชั้นนับชั้นไม่ทวนเดียวนี่ก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญแม้เมื่อไฟบุญแก้ไขจนบาปเจือจางก็มี พอภูมิก็ลองรับอุสธาะนันลย่อมลกเป็นสุรกาสเรฉานกระทั่งว่าเกิดเป็นมนุษย์ก็ให้เป็นมนุษย์ที่ลำบากลำบนพิการไบ่บาปัญญาอดอายุสัน้นเจ็บไข้ได้ปว่วยเจ็บอดอดแอดแอด,อดไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตไปอดอยากลำบากยากจน เป็นตน้นนะจ๊ะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็กายต่างๆดังๆด้งเดิมมากมายก็กดให้ตกต่รื่อยกันมาเลยถึงแต่กายที่สวยงามดั้งเดิมถึงเป็นกายดั้งเดิมของเราเนี่ยแหละกายโพรุพ้ตนผู้เบิกบานแล้วเขาก็ อมบาสสักสิกกดลงมาอีกกดลงมาถอดเป็นชั้นชั้นเอยมันเลยเป็นากายทรรมกายหลูมณมเป็นกายหลูมณมเป็นกายทิพยกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์หยาบไอ้ใบใจเยอะแยะไปหมดเลยมีภพมีภูมิลองรับ กายที่เป็นสุภะกับเปลี่ยนเป็นอสุภะมีปฏิกูลเกิดขึ้นตอนเมื่อเป็นกายมนุษย์อย่างแล้วก็พบภูมิก็ให้แปลเปลี่ยนไปแต่งแต่บังคับสัตว์โลกขันธนโลกก็บังคับอากาศโลกสิ่งแวดล้อมดินอากาศฟ้าภูมิประเทศอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ให้ผิดสภาพจากความปจริงดั้งเดิมแล้วก็ให้ไปมาหาสู่กันลำบากเป็นดินแต่เดิมเป็นแผ่นดินเดียวกันก็เอาน้ำมาขั้นเอาภูเขามาขั้นเป็นดินที่ราบเรียวก็ปูดขึ้นไปเยอะเป็นภูเขาเรากะมนุษย์จะได้ไปมาหาสู่ลำบาก แยกทวีปแยกก็แยกประเทศแยกเรื่อยๆมาเลยมีจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านต่างนตัวเองแยกๆกันแล้วก็เอาภาษาขนบรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันเนี่ยจะได้ทะเลาะก,กันคุยกันไม่รู้เรื่อง มาขีมาขวางมากันกันหลายๆายชั้นในเดียวแม้พูดภาษาเดียวกันก็เหมือนต่างภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องทั้งแทนนอกบ้านกระทั่งในบ้านครอบครัวเดียวกันก็ยังขัดแย้งกันได้อยู่กันสองคนก็ขัดแย้งกันได้แม้อยู่คนเดียว ยังขัดแย้งกับตัวเองยังไม่รู้จะเอาอย่างไงทวีปต่างๆก็จับแยกออกควาว่าทวีปคือโลกมีเขตแดนระหว่างทวีปเยอะแยะไปมาหาสู่ก็ไม่ได้แยกทวีปแยกจักรวาล เป็นมื่นโลกทอดแสนโกดจักรวาลก็ทั้งอันนันตัาณวาลรับไวามทุกแยกไปหมดเลยแม้กายสุขติภูมิเทวโลกยังแตกต่างมีนักยักกนนั้นคกรุตวิทยทอนกุมพันเทพบาบรเทพธทิดาพรมอรูปพรมแตกต่างกันไปหมดเลย เยอะแยก็ไม่เคยมีใครที่จะคิดแก้ไขที่จะเอาทุกสิ่งหวนกลับคืนไปสู่ดั้งเดิมณจุดเริ่มต้นที่สว่างสวยที่บริสุทธิ์เมื่อมนุษย์อยู่ในสภาพอย่างนี้สับสัตย์อย่างนีนี่ายบุญก็แก้ไขปรุงแต่ง ผู้ที่พยายามบังคับบัญชาได้น้อยกระกลันธาทำไม่สะอาดสั่งสมบุญบารมีเป็นพระสมมาธุรเจา้าภาพโหลดแต่ก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมยังมีแก่มีเจ็บมีกายถอดกาย ชนะแต่กิเลสมาอย่างเดียวอีกสี่ฝูงยังไม่ชนะชนะก็ชนะในระดับพ้นจากการเวียนวายถ้าเกิดมีพบอายตนะนิพพานลองรับเกิดขึ้นบังเกิดขึ้นเทก็โปรดสัตว์โลกที่กว่าจะาตัดสโล บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เขาต้องสร้างบาร,รมีถึงแสนกับคือโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปอย่างนี้แสนครั้งแต่ละครั้งก็ห่างกันมากกว่าจะบาร,รมีเต็มเปี่ยมสามสิบทัศที่จะลองรับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์พระอริยะ เจ้าต่างๆพูกที่เบื่อมนุษย์ปรีพวิเวกก็สั่งสมบรมีเป็นพปัจเจกพุทธเจ้าก็อยู่ในขอบเขตของภาคโลดขอบโปรก็ไม่ได้ระดับหนึ่งทำหน้าที่เหมือนกระทรวงศึกษาเรียกว่าพระบรมครู หรือพระบรมศาสดาในเหตุนี้แหละพากราบทึ่งไปชุมกันทั้งหมดหมดธาตุหมดธรรมต่มางนเริ่มมีธาตุมีธรรมมีเห็นมีจำมีคิดมีรู้มีทุกสิ่งเกิดขึ้นชมรึหมดเลยล้วนจะเป็นประตนทานับองไม่ท้วน ประชุมคัดบุคคลในเหมาะสมลงมาเกิดทำหน้าที่ปราบมาปรปทะกับพยามมาเหมือนกระทรวงกลาโหมอย่างนั้นแหละกระทรงสั่งลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจตรงนี้แต่ทั้งภาคปลดภาคปราบก็ ส่งเสริมกันจะท,ทำกันคนภารกิจไม่ขัดแย้งกันเสริมกันไปภาคโลดโลดได้จำนวนหนึ่งก็เก่าสูายัตนานิพานไปแต่ขนเท่าไรสัพสัต์เก่าไ่หมดสักทีสภาพปราบก็ขนทีเดียวเลยแต่มันนานหน่อยเพราะต้นธาคือ ปฐมมธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธัตุที่แรกๆอะ่ะประชุมกันแล้วก็ส่งมา้ที่ส่งมาคือพระเดชพระคุณหลวงปู่เพราะฉะนั้นลูกทุกคนต้องทำจิตให้มันเลื่อมใสใจให้มันใสใสใส,สว่าง นึกถึงท่านที่กลางกายให้มันชัดชัด,ชดจําใสเพราะท่านมีพระคุณกับเรามากมายสรรพสัตว์สรสรพส,สิ่งทั้งหลายได้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยให้รู้ตคะหนดมใจให้ละเอียดนะจ๊ะ